วันที่ทุกคนรอคอยนะครับโดยเฉพาะคดีที่เกี่ยวกับหรือว่าคนที่ติดตามข่าวของคุณแตงโมนิดามาตลอดนะตั้งแต่เธอเสียชีวิตตกน้ำนะฮะเมื่อคืนวันที่
อืมอืม
ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นะฮะผ่านมามีนาเมษาก็ประมาณสองเดือน
สองเดือนได้
สองเดือนนะครับวันนี้จะมีการแถลงปิดคดีนะครับ
ครับ
ซึ่งเป็นฉากข่าวฉากข่าวที่ทุกคนไม่ควรพลาดนะครับไม่ควรพลาดคดีใหญ่ๆแบบนี้ทุกคนก็จับตาดูว่าตำรวจจะแถลงยังไง
อืม
นะครับจะมีรายละเอียดเป็นไปตามที่เราคาดไหมหรือว่าเออไม่เป็นไปตามที่เราคาดหรอกนะบางคนอาจจะคาดว่ามันน่าจะเป็นมันน่าจะเป็นเรื่องที่มากกว่าอุบัติเหตุไหม
อืมอืม
เพราะมันมีเงื่อนงำเยอะเหลือเกินแต่ว่าก่อนหน้าจะมาถึงวันนี้เนี่ยตำรวจก็ได้คล้ายๆกับเออเกริ่นไปแล้ว
อืม
ว่ามันไม่มีอะไรมากไปกว่าอุบัติเหตุ
ครับ
นะฉะนั้นวันนี้เวลาประมาณเที่ยงครึ่งท่านผู้ชมฮะ สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งไม่ใช่ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะฮะ
อืม
ที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งนะครับก็เอ่อท่านไม่ต้องไปด้วยตัวเองก็ได้นะฮะไม่ต้องไปดูด้วยตัวเองก็ได้นะครับเขาจะแถลงที่ห้องประชุมอมรวิวัฒน์ชั้นสองอาคารอเนกประสงค์นะครับบางคนก็อาจจะแบบความที่ติดตามข่าวนี้มานานแล้วก็อยากจะไปนั่งชมการแถลงข่าวด้วยตัวเองนะครับเผลอๆเนี่ยอาจจะอาจจะขอซักถามด้วยซ้ำไป
อืม อยากจะถามด้วยตัวเอง
ใช่ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะเปิดให้ประชาชนทั่วไปเข้าไปนั่งฟังหรือเปล่า
อืมอืม
หรือจะให้เฉพาะสื่อมวลชน
อืม
ถ้าให้เฉพาะสื่อมวลชนก็คงจะต้องมีการถามถ่ายว่าโอเคมาจากสำนักไหนขอดูบัตรประจำตัวนักข่าวหน่อยใช่ไหมฮะแต่ถ้าเกิดเป็นเปิดเป็นการทั่วไปประชาชนแฟนหนังแฟนละครของคุณแตงโมก็ไปชมการแถลงข่าวได้ก็ก็ลองดูนะฮะแต่ถ้าเกิดท่านอยู่บ้านนะฮะก็เปิดช่อง Top News นะครับเราจะรายงานสดนะฮะถ่ายทอดสดให้ให้ชมกันให้ฟังกันถึงในบ้าน
อืม
นะฮะแล้วก็จะถ่ายทอดสดโดยละเอียดก็จะมีคนจะมีพวกเราบรรยายเป็นระยะระยะนะฮะให้ดูนะฮะ
ใช่ นี่นะ เที่ยงครึ่ง
ใช่ฮะก็ยังไม่แน่ชัดนะว่าแม่ของคุณแตงโมนิดาท่านนี้เนี่ยเออจะมาร่วมฟังการแถลงปิดคดีในวันนี้ด้วยหรือไม่ยังไม่มีการยืนยันนะครับ
อืม
ยังไม่มีการยืนยันนะครับและวันนี้คนที่แถลงนะครับก็ไม่ใช่ท่านผบตรฮะคนที่เป็นประธานในการแถลงข่าวนั้นไม่ใช่ท่านผบตรเป็น ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งนะครับพลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตรเป็นประธานแถลงข่าวร่วมกับคณะทำงานครับแล้วก็จะมีพันตำรวจเอกจตุรนต์อนุรักษ์บัณฑิตผู้กำกับสภ.เมืองนนทบุรีมาร่วมแถลงปิดคดีด้วยท่านก็เพิ่งจะหายจากโควิด นะก็จะมาร่วมแถลงด้วยก็เป็นโรงพักที่คึกคักมากตลอดสองเดือนที่ผ่านมานะครับ และก็มีข่าวนะครับว่าพอตำรวจแถลงเสร็จแล้วจะส่งสำนวนให้อัยการนะฮะ
อืม
ต่อไปตามระบบกระบวนการยุติธรรมในบ้านเรา และประมาณบ่ายสองโมงครับจะมีการแถลงข่าวในกรณีที่สำนักงานอัยการจังหวัดนนทบุรีรับสำนวนคดี คุณแตงโมมานะครับก็จะมีการแถลงข่าวก็โดยท่านอธิบดีอัยการสำนักงานอัยการภาคหนึ่ง ท่านธีระนนท์ไหวดีนะครับแล้วก็รองอธิบดีครับก็คือคุณประภัสชื่นฤทธิ์นะครับ ก็จะมีการแถลงข่าวกันนะจากส่วนของอัยการด้วย พอทางตำรวจจบปุ๊บทางอัยการก็รับเลย นะรับลูกต่อเลยนะฮะ
อืม อืมอืมอืม
นี่ วันนี้ไม่มีข่าวไหนใหญ่เกินกว่าข่าวนี้แน่
ใช่ครับ
นะฮะ
นี่นะฮะสองเดือนที่ผ่านมาตำรวจก็สอบ ปากคำพยานบุคคลพยานแวดล้อมไปแล้ว หนึ่งร้อยสี่สิบกว่าปาก
อ่า
นะฮะ สำนวนการสอบสวนแปดแฟ้มใหญ่ประมาณ หนึ่งพัน กว่าหน้า
อืม
นี่นะฮะแล้วก็รวบรวมวัตถุพยานต่างๆอีกโดยเฉพาะภาพจากกล้องวงจรปิดได้ภาพจากกล้องทั้งหมดเจ็ดสิบตัวคลิปสองร้อยกว่าคลิป นี่นะฮะแล้วก็เมื่อวานนี้ก็ได้มีการเข้าพบกับทางผบตรก่อนที่จะมีการแถลงข่าวในวันนี้ซึ่งผบตรก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับในห้องประชุมของการแถลงข่าวจะมีการติดตั้งติดตั้ง
อ่า
จอ แอล อี ดี ขนาดใหญ่ สองจอซ้ายและขวานะครับเพื่อจะใช้ประกอบการบรรยายโดยเฉพาะยิ่งจะมีเอาคลิปบางคลิป บางคลิปเท่านั้นนะฮะเอามาขึ้นจอให้ผู้สื่อข่าวได้ดูนะฮะให้ดูเฉพาะบางคลิปเพราะว่าเกรงว่าจะทำให้
ครับ อืม
เอ่อถ้าดูหมดทุกคลิปหรือมีคลิปที่สำคัญเนี่ยเดี๋ยวจะไปกระทบกับสำนวนการสอบสวนนะครับ
อืม
นี่นะฮะ วันนี้นะครับก็ลองติดตามดู แล้วก็นักข่าวก็ถาม ถามท่านผู้ผู้การภาคหนึ่งผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งว่าอ้าว แล้วที่คุณอัจฉริยะบอกว่ามีพยานบุคคลและก็พยานหลักฐานเกี่ยวกับคดีนี้ ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งบอกว่าถ้าคุณอัจฉริยะมีหลักฐานตามที่อ้างมาพนักงานสอบสวนสามารถรับไว้ได้แต่ต้องเป็นหลักฐานใหม่ที่พนักงานสอบสวนยังไม่เคยมีแล้วก็ต้องเกี่ยวข้องและมีประโยชน์ต่อคดีเท่านั้น มันมีกฎหมายเป็นข้อบัญญัติเอาไว้อยู่แล้ว นี่นะฮะ โอ้ก็แถลงก็ส่วนหนึ่งนะฮะแต่ว่าต้องเตรียมตอบคำถามให้ดี
ใช่ครับ
เตรียมตอบคำเอาอย่างเงี้ยสมมุติคำถามแรกเนี่ยสมมุตินะถ้าแถลงว่าคุณแตงโมตกเรือตรงท้ายเรือช่วงที่ไปปัสสาวะ คำถามจะมีทันทีเลย ท่านเชื่อเหรอว่าเขาไปปัสสาวะ เอาแค่คำถามเนี่ย เอาแค่คำถามเนี่ยจะท่านจะต้องตอบยังไงจะต้องมีหลักฐานยังไงเชื่อว่า เออคุณแตงโมไปปัสสาวะ
ใช่
เพราะร้อยทั้งร้อยเนี่ยแทบจะร้อยทั้งร้อยก็ว่าได้ ไปถาม คนทุกคนว่าเป็นไปได้ไหมผู้หญิงเนี่ยจะนั่งปัสสาวะแบบนั้นน่ะ
อืม
แทบจะร้อยทั้งร้อยบอกว่าเป็นไปไม่ได้
อืม
ใช่ไหมฮะแค่คำถามเดียวเนี่ย
เอาเป็นว่าวันนี้ตำรวจแถลงอะไรก็ตามแต่นะฮะก็ต้องอธิบายให้ฟัง
ต้องอธิบาย
ถ้าแถลงว่า ปัสสาวะท้ายเรือก็เพราะ ใช่ไหมฮะคลิปนี้หนึ่งก็เพราะ
เออ
การให้การของคนนี้สองก็เพราะ รูปพรรณสันฐานจากบนเรือสะอะไรก็ว่าไป
อืม
นะตำรวจจะแถลงปมไหนก็ตามแต่ต้องเพราะอธิบาย
ต้องมีเหตุผล
ใช่ไหมใช่ ตำรวจแถลงปิดคดีแตงโม สิบสองจุดสามศูนย์ วันนี้นะฮะ
ครับ
ตำรวจแถลงปิดคดีแตงโม สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้นะฮะท่านผู้ชมฮะติดตามดูนะครับ